ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังกานาโชนะครับผมกานาโชเนี่ยมีแค่2เวอร์ชันที่เป็น feature นะมี standard 90 ว่ะ standard 90ตัว feature มันอยู่90โอเคมาทีม playstyle ไม่เกี่ยวแล้วด้วยนะ โอ้โห standard แม่งจี๊ดว่ะ standard แม่งจี๊ดว่ะ standard แม่งเร็วกว่าตัว feature และเลี้ยงบอลครองบอลหาช่องดีกว่าอีกอะใน feature ก็จะได้พวกจ่ายบอล จบสกอร์ลูกโหม่งความโค้งนะครับผม ได้ประมาณนี้นะโอ้โห ระหว่าง2เวอร์ชันเนี้ยถ้าส่วนตัวเลือกใช้ผมก็ใช้ standard นะเอาจริง ผมก็ใช้ standard นะเพราะว่าอะไรเร็วกว่าเลี้ยงบอลดีกว่าหาช่องดีกว่าถึงจบสกอร์มันอาจจะไม่ได้เยอะก็เถอะนะครับผมแต่จี๊ดกว่าง่ายคือจี๊ดกว่านะครับผมก็ไปลุ้นช่วงจ่ายบอลกับจบสกอร์เอาเองนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยความเร็วก็ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ก็ไม่ได้มากนะเลี้ยงบอลก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ก็มีจบสกอร์กับจ่ายบอลที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมแต่ถ้าให้เลือกใช้ standard ดีกว่า <laughs> นะครับผมโอเค แต่ตัวล่าสุดเนี่ย ทีเด็ดกว่านั้นนะครับผม ปึ๊บ หาช่องนะครับผมหาช่องครองบอลทั้งหมดดีกว่ายกเว้นจ่ายบอลกับจบสกอร์นะจบสกอร์ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะแต่จ่ายบอลต่างเยอะนะ speed โอ้โหกินนะครับโอเค93ดีกว่าแน่ๆนะครับผมสำหรับสองเวอร์ชันนี้แต่ standard แม่ง ของจริงว่ะ standard แม่งของจริงดูดิ speed speed เนี่ย โอ้โหแต่ speed ต้นดีกว่าตัว feature นะ standard ไม่น่าดูนะจริงสำหรับสายแมนยูแต่ ปีนี้เนี่ย ถึงวิวตันโปรไฟล์ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผมถ้าเป็นปีก่อนเนี่ยโปรไฟล์มันจะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือน feature ใช่ไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนก็จะเป็นทรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ตัว standard เนี่ยน่าเล่นตรงที่ว่าจี๊ดมาก balance ก็ดี นะแต่ก็ยังสู้ตัว feature ล่าสุดไม่ได้นะ feature ล่าสุดขึ้นไป93นะหาช่องดีนะ ball control ครองบอลทั้งหมดดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ speed เร็วกว่าแต่ก็เร็วกว่าไม่ได้เยอะหรอกนะครับผมโอเค กานาโชว่ะ feature เขียว feature เขียวนี่มันก็นานแล้วนะจริง มันก็นานแล้วแล้วก็ถ้าเป็นพวก feature เนี่ย จะไม่มีการปรับค่าพลังนะ ถ้าเป็นพวก feature เนี่ยจะไม่มีการปรับค่าพลังขึ้นหรือลงมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะแต่ถ้าเป็น standard เนี่ยก็จะมี ปรับขึ้นตามฟอร์มในแต่ละปีนะปีนี้อาจจะฟอร์มดีนะครับผมลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรหลายอย่างมันก็เพิ่มขึ้นนะครับผมส่วน feature เขียวเนี่ยมันก็อยู่นานแล้วนะนานนานอะ เก่ากึกนะครับผมโอเค ส่งเวอร์ชันนี้ก็ยังเป็นตัวล่าสุดแหละที่ดีที่สุดรองลงมาผมให้ standard แล้วกันนะ แต่ตัว future เขียวเนี่ยมันจะได้ความหลากหลายที่แบบแต่มันก็แบบทรงแบบหลากหลายแต่มันไม่ได้เด่นทางใดทางหนึ่งไงจะเร็วก็ไม่เร็วจะเลี้ยงบอลดีก็ไม่จะยิงคมก็ไม่คมนะครับผมมันหลากหลายมันก็ดูแบบยากๆหน่อยนะแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย เรื่องบอลดีความเร็วจัดจบเลยนะครับผมมีทีเด็ดนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบค่าพลังการนาโชมีอยู่3เวอร์ชันนั่นแหละนะครับผม standard ไม่ดีเฉย นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.